ผมให้เป็น Man of the Day เลย ท่านสว.อลงกตอะ Man of the Day เดี๋ยวคุยกันต่อเมื่อสักครู่รวบรัดไปนิดหน่อย เพราะท่านให้ความเห็นน่าสนใจนะเกี่ยวกับอย่างศาลา อะไรนะศาลาแก้วอ่ะ ก็ยังพูดถึงว่ามาถามอะไรกับชุดนี้มันต้องถามย้อนกลับไปคนที่คิดคนที่ออกแบบคนที่สร้าง แล้วใช้งบปรับปรุงอะไรกันขนาดนั้น ท่านบอกสักล้านหนึ่งก็น่าจะอยู่แล้ว เอาจริงๆรื้อเลยก็ได้ ผมจะว่ารื้อน่าจะเกินล้านน่ะ ค่ารื้อนะ เดี๋ยวมี ผมยกให้เป็น Man of the Day เลย ไม่ว่าจะเป็นท่านติดท็อป 10 ของคนที่สามารถจะไปเรียนภาษาจีน เข้าแคมป์เลยนี่ เขาคัดนะ ไม่ใช่เล่นๆ ถามว่าทำไมไม่เอาข้าราชการไปเรียนภาษาจีนข้าราชการเขาติดทำงานในเวลาสวก็มีเวลานี่ อ๋อบางทีไม่ต้องประชุมใช่ไหม อ้าวนี่ ใจเย็นๆ ศาลาตากปลาเค็มเอาอีกแล้วจบไปแล้วเมื่อวานนี้พูดไปแล้วนี่ถ้าจะดัดแปลง มาแสดงถึงสิ่งสะท้อนภูมิปัญญา เป็นต้นว่าไก่อบหรือไม่ก็เป็นตากกล้วย นี่ปลาเค็มเลยเหรอ อาจจะมันก็ได้นะป้องกันแมลงวันนะ ฮะ อ้าวใจเย็นๆรอท่านผู้ชมก่อน เปลี่ยนชื่อเป็นศาลาแดดเดียว ท่านผู้ชมนี่ก็โหดจริงๆนะ ส่งเชิญสวมาพูดภาษาจีน บังเอิญผมไม่รู้ภาษาจีน ผมรู้แต่ภาษาจีนแต้จิ๋ว ภาษาจีนในความหมายนี้คงจะหมายถึงจีนกลาง จีนแมนดารินน่ะ ใช่ไหม รู้คำเดียวหนีห่าว คนตัวเล็กไม่มีสิทธิ์ตรวจสอบคนตัวใหญ่เหรอคะพูดเรื่องอะไร หมายถึงเรื่องอะไร DSI กับสวเหรอ เปลี่ยนหลังคาใหม่ก็ใช้ได้แล้ว ไม่มันต้องดูลักษณะความสวยงามไง ใช่ไหม ศาลาแก้วปลูกกระบองเพชรได้ โกติมันก็ทำแบบนี้นะ โกติเขาทำแคคตัสอ่ะ เขาก็เป็นแก้วแบบนี้นะ เขาบอกยิ่งร้อนยิ่งดีนะ ศักดิ์ต่ำกว่าคืออะไร ก็เจ้าหน้าที่ข้าราชการไงอธิบดีก็ย่อมต่ำกว่าสมาชิกวุฒิสภาใช่ไหม
ค่ะท่านว่าประมาณนั้นตามรัฐธรรมนูญ
ท่านว่า
เดี๋ยวขอกินอันนี้แป๊บหนึ่ง
10 สวที่เก่งภาษาจีนมีเชื้อสายจีนหรือเปล่า จริงๆมันไม่เกี่ยวนะ เอาผมเนี่ยเชื้อสายจีนเลย แต่พูดภาษาจีนกลางไม่ได้เลย
แต่แต้จิ๋วได้อะค่ะ
จีนกลางน้องรู้ใช่ไหม พี่ได้แต้จิ๋วอัวเลยเงี้ยได้เลยว่าไง เลือกคือติก่อ
แปลว่าอะไรคะ
อันนี้ภาษาจีนมึงจะลือคุณจะไปไหน
หรืออะไรนะคะ
เลือกคือติก่อ แปลว่าคุณจะไปไหน
อือหือ
นี่ต้องรื้อฟื้นความทรงจำนะ แม่พูดด้วยตลอดเลยแต่เราตอบด้วยภาษาไทย แต่เราจะฟังรู้เรื่อง
อืม
แต่นั่นเป็นภาษาจีนแต้จิ๋วไง ไม่ใช่ภาษาจีนกลาง โอ้ถ้าจีนแต้จิ๋วผมท็อป
ได้คะแนนท็อป
ต้องมีโอกาสท็อปขอไปเติมให้เกิดความเชื่อมั่นนิดหน่อยเท่านั้นแหละ ไหน
นี่ของพี่ยุทธอัน
ไอ้คำนี้มีความดุเดือดนะเรื่องศักดิ์สูงศักดิ์ต่ำกว่าเนี่ยมีความดุเดือดนะ
พัน
ดูจากความเห็นท่านผู้ชมเนี่ย แบ่งชั้นวรรณะโดยแท้ สำเนียงพิยุทธ์ไม่ได้เลยอย่างนั้นเหรอ อ๋อไม่ได้พูดเลย
ศาลาแก้วทำเป็นกระจกเพื่ออะไร
ฮะ
หลังคา
สวยไง
ทำเป็นกระจกเพื่ออะไรผู้ชมถาม
สวยไง เอาไหน ขณะนี้กำลังช่วยกันคิดใหญ่แล้วเราจะทำไงกับศาลาแก้ว บางท่านบอกเลย
คือถ้าเปลี่ยนหลังคาไม่ใช่กระจกมันก็จะไม่เรียกศาลาแก้ว
ไม่ก็เปลี่ยนเป็นหลังคาปกติเราแกล้งไปวางไว้ได้ไหม
<laughs>
ฮะ พูดถึงเรื่องนี้ ต่อไปเลยที่อยู่ไหน หายไปแล้ว นี่ ตัวท่านสวอลงกต Man of the Day ของเมื่อวานนี้ที่เราขอคัดเลือก สวอลงกตวรกี ซึ่งท่านเป็นประธานกรรมาธิการติดตามการบริหารงบประมาณวุฒิสภานะ อันนี้เนี่ยเทียบชั้นกับกรรมาธิการติดตามงบของสภาผู้แทนในระดับนี้แปลว่ากรรมาธิการคณะสำคัญมาก ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นเรื่องงบประมาณ อาคารรัฐสภา ที่เสนอของงบปี 69 โดยเฉพาะประเด็นศาลาแก้ว สวอลงกตท่านถามว่าศาลาแก้วมีมาตั้งแต่เมื่อไหร่ โครงสร้างกระจกมีมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ทำไมตอนนั้นไม่ตั้งคำถาม แล้วมาตั้งคำถามเลยตอนนี้ วุฒิสภาชุดนี้เนี่ยเพิ่งมา ไม่มีอำนาจเพิ่มงบประมาณด้วย หมายถึงไปเพิ่มงบประมาณให้ไม่ได้ ทำได้แค่ตัดทอนรายจ่ายงบประมาณซึ่งก็เหมือนสสนี่แหละ ถ้าดูแล้วไม่จำเป็นคงจะตัดงบ แต่ผมอยากจะตั้งคำถามว่าถ้าตัดโครงสร้างนี้ไปแล้วศาลาจะใช้ได้ไหมหรือจะไม่ใช้เลย ต้องถามสังคมว่าควรจะเอาศาลานี้ทิ้งเลยใช่ไหม หรือใช้หลังคามีโครงสร้างทึบเพื่อให้ไม่ร้อนและใช้งานได้ ถ้าจะปรับเปลี่ยนให้ใช้งานได้ตนคิดว่าคงไม่ถึง100 ล้านหรอกเสนองบเท่าไหร่
ศาลาแก้ว123 ล้านค่ะ 2 หลังนะ
มันสองหลังใช่ไหม
2หลังค่ะ123 ล้าน
123 ล้าน สว.อลงกตวรกีเนี่ยบอกว่าถ้าเป็นบ้านผม อาจจะเปลี่ยนแค่หลังคากระจกให้เป็นหลังคาทึบหรือเป็นหลังคากระเบื้อง หรือเอาเมทัลชีตมาติด คือ อันนี้ก็ต้องดูภูมิทัศน์สักนิดหนึ่งนะ
ว้าเมทัลชีต
ต้องดูภูมิทัศน์สักนิดหนึ่ง อาจจะมันจะน่าเกลียดหรือเปล่าสำหรับ
สัปยสภาสถาน
ทั้งนี้ทั้งนั้น คุณอลงกตถามว่าสังคมต้องการอะไรหรือให้ยุบไปเลย ถามกับสื่อว่าน้องต้องการแบบไหน นิยามขอปรับปรุงคืออะไร ขอตั้งข้อสังเกตว่าถ้าถึงขั้นต้องยุบศาลาหรือก็ไม่มีประโยชน์อะไรแล้วจะเอาไปทำอะไรต่อ ในเชิงปฏิบัติให้สมประโยชน์แค่เปลี่ยนหลังคาจะไม่ถึง100 ล้านไม่ถึงล้านด้วย หรือออกไปยิ่งสิ้นเปลือง โครงสร้างเดิมมารับกับกระจก จะมีการเปลี่ยนโครงสร้างที่รองรับกระจกไหมมันมีความซับซ้อนอยู่เห็นไหมนี่ ทั้งนี้ทั้งนั้น เหมือนกับกรณีสระมรกต ต้องถามว่าสมประโยชน์หรือไม่ในการใช้ประโยชน์
คือถ้าไม่มีประโยชน์และไม่มีที่มาชัดเจนก็เป็นเรื่องของปปช.แล้วสวเราคงไม่ได้มีหน้าที่จะไปเพิ่มจะไปเปลี่ยนแปลงงบประมาณ
โรงหนัง 4D
คือแม้จะถูกแจ้งว่ามันไม่ใช่โรงหนังแต่มันเป็นห้องสารสนเทศแต่มันคุ้มค่าหรือเปล่าอันนี้คำถามนักข่าวนะคะสว.อลงกตตอบว่าผมก็ยังไม่เห็นรายละเอียดนะก็เลยยังตอบไม่ได้แต่ผมก็มีคำถามว่าตอนนี้เราสัมมนากันอย่างไร ขอถามน้องนักข่าวว่าห้องมันพอใช้พอหรือไม่
นี่ แล้วก็บอกได้ว่ายังไม่สามารถตอบได้หรอกแต่ต้องถามกลับว่าเวลาสัมมนาไปใช้สถานที่ข้างนอกที่โรงแรมหรือที่สภาเหมาะกว่า
ซึ่ง
สำนักงานเลขาธิการรัฐสภาทั้งฝั่งสสกับฝั่งสวต้องตอบคำถามใช้ในสภาหรือไปใช้โรงแรมข้างนอก มันขึ้นอยู่กับหน่วยงานข้างล่างเสนอมาสวไม่มีหน้าที่ทำได้เพียงตัด ถามเย้าเอกสารงบประมาณเขาเขียนชัดเลยว่าเป็น4 มิติ 4D
คุณอลงกตก็ถามกลับว่าสภายังมีที่ว่างอีกเยอะหรือไม่ผมยังเดินไม่ทั่วเลยส่วนคนที่ตั้งคำถามว่าสภาใช้งานมา5 ปีแล้วมาขอปรับปรุงเนี่ยยังใช้คุ้มค่ายังใช้ไม่คุ้มค่าใช่หรือไม่
และปิดท้ายแกก็พูดอันนี้ก็มีความโดนอยู่เหมือนกันนะ
เมื่อก่อนน่ะ
ตอนเมื่อก่อนยังไม่เป็นสวเดินผ่านสภายังคิดว่าเป็นวัด
คือยกมือไหว้ตลอดเลย
เอาเหมือนเดินผ่านสภาอุ้ยวัดแน่เลย
พอเห็นเหมือนเจดี
แล้วยังไง
คือ บอกคำถามก็คือรัฐสภาเป็นที่เชิดหน้าชูตาของสังคมหรือไม่ต้องให้น้ำหนักกันระหว่างสองเรื่องคือความสวยงามกับการเชิดหน้าชูตากับการใช้ประโยชน์
แต่ ตอนนี้เศรษฐกิจแย่มากก็ยอมรับแหละกับพรรคฝ่ายค้านว่าควรจะตัดงบบางอย่างที่ไม่จำเป็น ความเห็นของตนปีนี้ไม่ใช้ได้ไหมแล้วจะไปใช้ปีต่อไปให้เศรษฐกิจดีแล้วค่อยว่ากันเพราะตอนนี้เศรษฐกิจแย่มาก
แต่ก็ต้องถามว่าโครงสร้างนี้หรือการจัดซื้อจัดจ้างไหนมีตัวศาลาเนี่ยมันมีตั้งแต่เมื่อไหร่ ตอนนั้นทำไมไม่มี การตั้งคำถามกับตัวนี้เราจะตัดทอนมันหมวดนี้ไหมถ้ามันดูแล้วไม่มีความจำเป็นไม่มีความจำเป็นนะครับก็คงตัดแต่คำถามมีว่าถ้าตัดโครงสร้างนี้ไปแล้วศาลาจะใช้ได้หรือเปล่าต้องฝากสื่อมวลชนหรือถามกับสังคมว่าควรจะเอาศาลานี้ทิ้งใช่ไหมหรือจะให้ศาลานี้มันมีโครงสร้างหลังคาที่มันทึบก็คงไม่ถึงขนาดผมว่าอาจจะไม่ถึงขนาดเป็นร้อยล้านถ้าถามผมส่วนถ้าจะเป็นบ้านผมนะครับผมอาจจะมีแค่เปลี่ยนหลังคากระจกและให้เป็นหลังคาทึบเป็นหลังคากระเบื้องหรืออาจจะพูดได้พออาจจะเอาเมทัลชีทมาปุ๊บเลยแต่มันน่าเกลียดหรือเปล่าคำถามมีต่อแล้วสำหรับกรณีอาคารสัมปายสถานตรงนี้สังคมต้องการอะไรล่ะในแต่น้องต้องการแบบไหนนี่การว่าปรับปรุงคืออะไรต้องถามสังคมว่าต้องการให้มีศาลานี้หรือศาลาออกถ้ารื้อศาลาออกงบประมาณยิ่งสิ้นเปลืองกว่าเดิมจริงไหม
ภาเพิ่งเปิดใช้มาไม่กี่ปีทำไมถึงใช้งบประมาณที่มากมายมหาศาลในการ renovate ปรับปรุงถึงเวลาแล้วหรือยังมีความจำเป็นแล้วหรือยังในฐานะ
โอ้โห เมื่อก่อนผมผ่านสภาเลยผมว่าเป็นวัดสมัยยังไม่เป็นสวนะผมนึกว่าเป็นวัดผมยกมือไหว้ <laughs> อ้าวเป็นสภาเหรอเนี่ยเพิ่งรู้นะมันเป็นที่เชิดหน้าชูตาของสังคมหรือเปล่าเราต้องเวียดแล้วเวียดสองข้างนะกับการใช้ประโยชน์ที่มันสัมฤทธิผลอันไหนมากกว่าตอนนี้เศรษฐกิจแย่มากคุณรับสภาพกันอยู่ถูกไหมฮะณเวลานี้ผมเห็นด้วยกับหลักการของท่านหัวหน้าพรรคฝ่ายค้านควรจะตัดงบประมาณบางอย่างที่ไม่จำเป็นออกไปปีนี้ไม่ใช้ได้ไหมใช้ปีหน้าเศรษฐกิจดีแล้วค่อยว่ากันก็ดีกว่าเพราะตอนนี้เรียนตามตรงคือตอนนี้เศรษฐกิจแย่มากจริงๆนะครับผมเจอเพื่อนหลายคนประมาณ 4-5 เดือนไม่จ่ายเงินเดือนมีแล้วนะครับก็แต่ว่าณเวลานี้ผมเรียนเดียวกับท่านหัวหน้าฝ่ายค้านว่าชะลอได้ก็ชะลอ
จริงๆเนี่ยคิดว่าคงจะตัดอะเมื่อถึงเวลา
ค่ะ
เมื่อเข้าสภาใหญ่อะถูกไหม
ค่ะ
ปล่อยทิ้งไว้ก่อนไหม
โอ้ยังไม่ต้องทำตอนนี้ไหมคะ
ฮะ
ใช่ไหมอย่างที่ ท่านบอก
ก็ถือว่าเป็นประติมากรรมก็แล้วกัน เหมือนปูนปั้นน่ะ
ไหนๆก็อยู่มาตั้งนานแล้ว5ปีแล้วอะ
ใช่ไหม หรือจะใช้งานเสริมก็รับตากของก็ได้ มันก็ดูไม่ดีอีก ใช่ไหม
กล้วยกับปลา
ตอนนี้มีมากมายเลยที่เสนอมา ไอ้ทุกวันนี้เนี่ยผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับพวกปล
แดดเดียว
าแดดเดียวเนี่ย มันสามารถจะป้องกันแมลงได้ด้วยนะป้องกันแมลงเข้าไปไข่อะ ฮะ ยังไม่เข้ารอท่านผู้ชมอยู่ไง รออยู่ แต่ประเด็นสำคัญผมต่อเนื่องไปที่เป็นการปูต่อเนื่องมา Man of the Day ผมเนี่ยสว.อลงกตวรกี จริงๆนะ ได้เห็นว่าท่านนี่1 ใน 10 ใน 50 คน งบประมาณอะไรน้องไบร์ท
ใช่
ที่คุณพันทินบอกอ่ะ
2,300,000 บาท ไปเรียนภาษาจีนค่ะ แล้วก็จะได้เข้าแคมป์ที่จีนด้วย
อืม
ใช้งบส่วนนี้ 2,300,000 บาท
อืม
เมื่อวานนี้นักข่าวก็ถามท่านสว.อลงกตนี่แหละค่ะคือท่านก็บอกว่าพอมันมีโครงการอบรมอันนี้ขึ้นมาใช่ไหมคะ
อืม
ก็มีคนไปสมัครประมาณสัก 50 เรียนไปเรียนมาก็เหลือ 40
อืม
แล้วจาก 40 เนี่ยเขาจะคัดคนที่เฉพาะมีผลการเรียนดีเยี่ยม 10คน
หรือแค่มาครบฟังดูไม่แน่ใจ จริงๆนะ
ค่ะ
เขาคัดเอาคนเก่งใช่ไหม
ท่านบอกแบบนั้นคนที่แบบดีเยี่ยมเป็นหัวกะทิ
หัวกะทิเหรอ
10 คน ท่านเป็น1ใน 10 นั้นค่ะ
ผมคิดว่าถ้าเอาสวอำนาจเจริญสองท่านไปน่าจะเป็นประโยชน์นะ
คุณแดงกองมากับคุณสมพานใช่ไหมคะ
ท่านนั้นเนี่ยท่านหนึ่งคุณสมภารเป็นพ่อค้าหมู
ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ
คุณแดงหรือคุณแดงเป็นอะไร
คุณแดงเป็นแม่ค้าขายหมู
แม่ค้าขายหมูที่อำนาจเจริญ
ค่ะ ใช่
ท่านสมภารสวสมภารท่านเป็นอะไร
ขายก๋วยเตี๋ยวไก่มะระในเขตเทศบาลเมืองอำนาจเจริญ
ถ้าสองท่านนี้เนี่ยไปเสริมความรู้ภาษาจีนนะ สงสัยท่านไม่ผ่านคอร์สไงสวอลงกตวรกีเนี่ยท่านผ่าน
ค่ะ
10 คน
ค่ะ
งบประมาณ
2,300,000
แต่นี่หมายถึง ออกค่าตั๋วเครื่องบินเองนะ
ค่ะ คือเรียนกันอยู่ 3-4 เดือนไอ้ 2,300,000 นั่นก็คือรวมค่าเรียนด้วย แล้วก็ค่าที่จะไปด้วยเนี่ยใช่ไหมคะ
อ๋อหมายถึงจะไปด้วยใช่ไหม
ค่ะ เห็นท่านว่าอย่างนั้นนะ
แล้วก็เรียนเนี่ยต้อง 2-3 เดือนของเรียนอยู่ที่นี่
ใช่ 3-4 เดือนเรียนที่นี่
แต่สงสัยเหมือนกันท่านสวอลงกตวรกี
ว่าก็ทำไมมันแพงจัง 2,300,000 เดี๋ยวท่านก็จะไปตรวจสอบ
ฮะ 2.3 ล้านเนี่ย ท่านผู้ชมคิดเห็นยังไง นี่ ถามว่าทำไมไม่ข้าราชการรัฐสภาเข้ามาเรียนล่ะ
ท่านก็บอกก็มันก็มีอย่างภาษาอังกฤษของข้าราชการรัฐสภา
มาสอบวัดผล แต่ถ้ามาเรียนเนี่ยมันจะมีปัญหาเพราะข้าราชการประจำเนี่ยเขาติดเวลาไง
ของท่านก็ไม่ได้เหมือนกัน ค่ะ
เวลาราชการไง มันจะกลายเป็นว่ามาเรียนเวลาราชการ
มันกลายเป็นเอาเวลาราชการไปเรียน
การให้สวเรียนอย่างที่ว่า แต่ข้าราชการก็จะมีกรณีการสอบภาษาอังกฤษ จริงๆสวคู่ขนานไปเลยสอบภาษาอังกฤษไหม ฮะ10 คนด้วยสอบภาษาจีนเบื้องต้นกันไหม ฮะ ท่านผู้ชมคิดเห็นยังไง ท่านนี้เนี่ยมีความโด่งดังคือบังเอิญว่าภาพจำของทุกท่านน้องไบรท์เองเป็นคนสะกิดบอกพี่ท่านสวลงกฎที่ร้องไห้ไง
ใช่ ท่านเคยพูดอภิปราย
ตอนนั้นเรื่องอะไรนะ
เดี๋ยวลองดูก่อนก็ได้ค่ะ
ผมว่าทางแก้เอาเร็วและแก้ปัญหาได้ด่วนที่สุดนะครับเสนอมาเลยครับจะแก้ปัญหาที่ไหน
ตอนนั้นเรื่องอะไรแล้วหนูจำไม่
ฟังแล้วก็อยากจะร้องไห้เหมือนกันครับแก้กันมานานยังแก้ไม่ได้สักที ขอมี กระดาษทิชชู่ไหมครับ ผมอึดอัดใจเหลือเกินครับอยากให้มีการแก้เร็วๆและแก้แบบชาวบ้านเร็วๆนะครับท่าน นะครับขอบคุณมากครับ
อีกฝากหนึ่งนะเขามีอารมณ์อยู่
ผมว่าทางแก้เอาเร็วและแก้ปัญหาได้ด่วนที่สุดนะครับ
ผมจะบอกประเด็นเกี่ยวกับเรื่องศักดิ์และสิทธิ์ อันเนื่องมาจากดีเอสไอกำลังตรวจสอบ และลงพื้นที่ไปที่อำนาจเจริญที่เป็นประเด็นร้อนแรงถูกไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
และท่านสวบอกเลย กล้าไหม ออกหมายจับ กล้าไหมออกหมายขัง ฟังจากผู้พิพากษา เหมือนกับท่านสวอลงกตอ้างว่าได้ทราบข้อมูลมาเช็คมา ไม่มีศาลที่ไหนกล้าออกเลยเพราะอะไร เรื่องนี้ไม่ได้สนใจเลยเพราะศักดิ์ คำว่าศักดิ์เป็นไงนะ
คือท่านใช้คำว่าประโยคเต็มๆอย่างนี้ค่ะ บอกว่าถ้าพูดกันตรงๆเนี่ย DSI เป็นแค่หน่วยงานที่ตั้งตามพรบ.แต่ผมเป็นวุฒิสมาชิกตามรัฐธรรมนูญถ้าพูดตามตรงผมศักดิ์สูงกว่า ผมสูงไม่มายุ่งกับข้างล่างครับ
เพราะว่า ผม เรียนตามตรงคือดีเอสไอเป็นแค่หน่วยงานที่ตั้งตามพรบแต่ผมเป็นวุฒิสมาชิก ปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายตามรัฐธรรมนูญถ้าพูดตามตรงผมศักดิ์สูงกว่าผม สูงไม่มายุ่งกับข้างล่างครับ
ว่า DSI จะยื่นแจ้งข้อกล่าวหาวันที่ 10 พฤษภาคมเนี่ยกังวลใจไหมครับ
คือก็ยื่นก็ยื่นแต่ถามคำถามน่าสนใจคือมีอำนาจหรือเปล่า คำถามคือเขาอาจจะมีหนังสือเชิญมาใช่ไหมฮะถ้าเชิญมาก็เป็นเสียงผมว่าผมจะไปไม่ไปแต่มีกล้ามีหมายหรือเปล่ามีหมายจับ มีหมายขังมีหมายค้นหรือเปล่ากล้ามีหมายไหมที่ผมเช็คข้อมูลมาไปที่เขาไปยื่นกับศาลนะท่าน ไม่มีผู้พิพากษาคนไหนเซ็นเลย คือบางเรื่องเนี่ยนะ เช่น มันผิดกฎหมายหรือเปล่าเช่นเอาโพยเข้าไป ในคูหาผิดกฎหมายไหมคุณมีกระดาษโน้ตว่าคุณจะเลือกเบอร์ไหนคุณผิดไหมเข้าไปในคูหา ไม่มีกฎหมายรับรองว่าผิดอ่ะคืออะไรที่มันไม่ผิดกฎหมายคือไม่ผิด
ว่าทาง DSI เนี่ยค่ะยื่นให้กกตเนี่ยเป็นคนดำเนินการศาลฎีกาค่ะท่าน เพราะว่าพบเส้นเงินเรื่องของ
ก็
500 ล้านบาท
มันเป็นอำนาจของกกต.ที่กกน.จะยื่นฟ้องหรือเปล่าก็เป็นคือเป็นสิทธิ์ของ DSI ยื่นกกต.แต่กกต.จะส่งไม่ส่งก็เป็นสิทธิ์ของกกต.ถูกไหมฮะอยู่ในอำนาจที่เขาหรือเปล่าแค่นั้นเองครับไม่ใช่ไม่มั่นใจใช้คำเดียวเรายึดตามกฎหมายถ้ากฎหมายว่าเราไม่ผิดเราก็ไม่ผิดถ้ากฎหมายว่าเราผิดเราก็จะยอมรับผิด
คือประเด็นเอาโพยคงไม่ผิด กกต.ก็บอกเองถูกไหม แต่ประเด็นก็คือไอ้ที่มาของโพยเนี่ย แล้วทำไมมันเป็นชื่อกลุ่มละ8 คน8 คนไอ้7 คน7 คน
อืมค่ะ
แล้วมันตรงกันหมดเลยอ่ะ
ค่ะ
แล้วผลการลงคะแนนรอบสุดท้ายก็ออกมา มันก็ตรงเป๊ะเลย เกาะกลุ่มคะแนน
ค่ะ
การเอาโพยเข้าเนี่ยไม่ผิด DSI กำลังสอบอยู่ก็คือ มันเป็นไปได้ไหมที่ด้วยเหตุบังเอิญทั้งหมดที่เกิดขึ้น และทำให้ออกมาคะแนนเกาะกลุ่มกันแบบนั้น การกา ตัวเลขเบอร์แต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มเนี่ยมันตรงกันเป๊ะเลยอย่างนั้นน่ะ อันนี้เขาตรวจสอบอยู่อันนี้ต้องตามกันดู แต่ถ้าก็ยืนยันว่าเป็นไปตามกฎหมายนี่ร้องปปช.ต่อ ไปร้องกกต.นะไอ้ร้องปปช.ประเด็นเรื่อง DSI อันนี้ท่านประธานกิจการสภาใช่ไหม ให้ประธานติดตามงบของสว
ประธาน ค่ะ
ที่บอกจะไปร้องปปช.เลย
ใช่พลตำรวจตรีฉัตรวัฒน์แสงเพชรค่ะ
เพราะมีสว ของอำนาจเจริญมาร้องใช่ไหม
ว่าถูกข่มขู่คุกคามเนี่ยค่ะแล้วก็ละเมิดสิทธิทรมานจิตใจอาจจะเข้าข่ายขัดพรบอุ้มหาย
ประเด็นเรื่องศักดิ์ท่านสวอลงกตวรกี ท่านบอกว่าสวมาตามรัฐธรรมนูญ DSI มาตามพระราชบัญญัติเท่านั้นแหละ
ใช่ค่ะ
ศักดิ์มันต่ำกว่าเพราะฉะนั้น สงฆ์ไม่อยากไปยุ่งกับข้างล่างนี่ เมื่อวานนี้อาจารย์พรสันเลี้ยงบุญเลิศชัย
อาจารย์คณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
น่าจะรัฐศาสตร์ไหม ท่านโพสต์ข้อความได้ฟังคำสัมภาษณ์ของสวท่านหนึ่ง ในฐานะวิชาการด้านกฎหมายรัฐธรรมนูญฟังแล้วก็งง สวท่านนี้กำลังเข้าใจอะไรผิดไหม ถ้าพูดกันแบบนี้ แล้วศาลยุติธรรมล่ะศาลปกครองล่ะหน่วยงานอื่นๆล่ะ ที่จัดตั้งโดยพระราชบัญญัติล่ะ ศาลยุติธรรมศาลปกครอง
ไม่ต้องมีศักดิ์ต่ำกว่า
ไม่ต้องมีศักดิ์ต่ำกว่าวุฒิสภาเหรอ
ดังนั้นสวก็ไม่ต้องแคร์ไม่ต้องยุ่งกับศาลยุติธรรมศาลปกครองหรือหน่วยงานข้างล่างเช่นนี้ใช่ไหมครับ
อาจารย์พรสันมีความดุเดือดว่า
การเกิดมาจากรัฐธรรมนูญหรือปฏิบัติหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญไม่ได้หมายถึงว่าคุณคือรัฐธรรมนูญเสียเอง หากแต่คุณอยู่ภายใต้การควบคุมของรัฐธรรมนูญอยู่รัฐธรรมนูญไม่ได้ให้เอกสิทธิ์คุณอยู่เหนือใครต่อใครนะครับอย่าเข้าใจผิด
และ
ประเด็นที่ต้องแยกให้ออกก็คือขณะนี้มีการกล่าวหาว่าเกิดการทุจริตการเลือกตั้งสวมันเกิดขึ้นทุกองค์กรทุกหน่วยงานไม่ว่าจะเกิดมาจากไหนอย่างไรก็อยู่ภายใต้หลักนิติธรรมและรัฐธรรมนูญในฐานะกฎหมายสูงสุดเหมือนกันนั่นหมายความว่าไม่ว่าจะเป็นใครมาจากไหนเมื่ออยู่เบื้องหน้ากฎหมายคุณต้องอยู่ภายใต้กฎหมายและการบังคับใช้กฎหมายด้วยมาตรฐานเดียวกันทั้งหมด
โดย
ทุกองค์กรที่ใช้อำนาจรัฐต้องถูกตรวจสอบเช่นเดียวกันทั้งหมดครับ ไม่มีศักดิ์สูงศักดิ์ต่ำจะมีก็แต่กฎหมายเท่านั้นที่อยู่สูงสุดเหนือทุกองค์กร
แล้วก็ขมวดว่า
การทุจริตเลือกตั้งสวจะจริงไม่จริงตามการกล่าวหาหรือไม่ก็เข้ากระบวนการตามที่รัฐธรรมนูญและกฎหมายกำหนดไว้
อืม
ใช้สิทธิ์และพิสูจน์กันไป
อืม
ทั้งหมดเป็นเรื่องปกติอย่ามากล่าวอ้างว่าตนเองหรือองค์กรตนเองมีศักดิ์สูงกว่า
อืม
หรืออยู่ในสถานะเหนือกว่าองค์กรอื่นเลยเพราะทุกองค์กรหรือหน่วยงานก็ต้องรับผิดชอบต่อประชาชนไม่ว่าจะโดยตรงหรือโดยอ้อมเช่นเดียวกัน
วุฒิสมาชิก
ในฐานะผู้แทนปวงชนคือวงเล็บไว้ว่าตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดเอาไว้ให้เป็นนะคะ
ไม่ได้อยู่เหนือประชาชน
จนทำให้ตนหลุดพ้นจากการตรวจสอบตามระบอบประชาธิปไตยและหลักนิติธรรมที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ครับ
โดยสรุปก็คือไม่เกี่ยว DSI เขาทำหน้าที่ในการตรวจสอบแล้ววุฒิสมาชิก ก็ต้องอยู่ต่อหน้ากฎหมายจะต้องถูกตรวจสอบได้ จะมาอยู่มีสถานะศักดิ์สูงกว่าเหนือกว่าองค์กรอื่น ไม่ได้ นี่ อาจารย์พรสันเลี้ยงบุญเลิศชัยอาจารย์จุฬา ได้โพสต์ข้อความนี้ <coughs> ถือว่าน่าสนใจเห็นไหม Man of the Day